กล้วยน้ำว้าเอ่ยเก็บมาจากสวน ผิวเหลืองนวลนวล ให้น้องไว้กิน ขนมนมเนย ไม่เคยได้ยิน หยิบกล้วยปอกกิน อร่อยจริงเอ่ย กล้วยน้ำว้าเอ่ยเอามาบวชชี หอมหวานมันดี แม่สีช่างทำ ขออีกสักถ้วย สาวสวยคมขำ อิ่มแล้วร้องรำ สนุกจริงเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันจันทร์นะคะ เราเจอกันวันนี้นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่อง banana ก็คือกล้วยนะคะ เราเรียนเรื่องกล้วยกัน วันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับกล้วยกันนะคะ วันนี้วันจันทร์เอาง่ายๆดีกว่าเนาะคุณครูจะมาชวนเด็กๆค่ะทุกคนมาระบายสีภาพกล้วยกันนะคะ ระบายสีภาพกล้วยกัน แต่ก่อนอื่นในใบงานเนี่ยค่ะ เขียนว่าวาดภาพนะคะ วาดภาพแต่ว่า ไม่ใช่นะคะ จะเปลี่ยนเป็นระบายสีภาพกล้วยนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมานะคะ แล้วเด็กๆก็เปิดไปนี่เลย เดี๋ยวเราจะระบายสีภาพต้นกล้วยกันนะคะ ต้นกล้วยนะคะ เด็กๆเคยเห็นกันแล้วว่าต้นกล้วยเนี่ยมีสีอะไรนะคะ ใบของมันนะคะ ลักษณะใบของมันจะเป็นใบแบนนี่นะคะ แบนๆใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีก้านใบอยู่ตรงกลางนะคะ ใบของมันจะสีเขียวใช่ไหมลูก ลำต้นของมันก็จะสีเขียว แต่ถ้าเป็น มันจะเป็นลำต้นของมันจะมีกาบหุ้มอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นกาบที่มันแก่แล้วมันก็จะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมลูก กล้วยนะคะ ดอกของมันจะเป็นสีอะไรคะลูก สีแดงใช่ไหมคะ ดอกมันจะเป็นสีแดงนะคะ เราเรียกว่าปีกล้วย ส่วนลูกของมันเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นลูกดิบจะเป็นสีเขียว ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นลูกที่สุกแล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ก่อนที่เราจะระบายสีกันค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองก่อนให้เรียบร้อย ชื่อแล้วก็นามสกุลนะคะ แล้วก็ชั้น เราอยู่ชั้นอนุบาล 3 ใช่ไหมคะ เราอยู่ห้องไหนเราก็เขียนใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไประบายสีกันพร้อมคุณครูเลยค่ะไปกันเลย เมื่อเด็กๆเปิดเจอแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสีนะคะ ที่คุณครูบอกไปแล้วนะคะ ว่าให้เด็กๆเขียนชื่อแล้วก็ชั้นของตัวเองให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเรามาระบายสีกล้วยกันเลยนะคะ กล้วยคุณครูบอกแล้วว่าใบกล้วยนะคะ มันจะสี คุณครูจะระบายใบก่อนนะคะ เด็กๆใบกล้วยจะสีเขียวนะคะ ก้านตรงกลางของมันก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกัน ค่อยๆระบาย คุณครูจะระบายก้านก่อนนะคะ ถ้าเป็นใบกล้วยที่มันแก่แล้วนะคะ มันก็จะเป็น สี เขียวแก่นะคะ หรือถ้ามันเป็นใบกล้วยที่เหี่ยวแล้วอะค่ะ เด็กๆ มันก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาล แต่อันนี้มันไม่มีใบเหี่ยวเนาะ แล้วคุณครูก็จะใช้สี ถ้าเป็นใบอ่อนมันก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะลูก คุณครูจะระบายก่อน เวลาเด็กๆระบายให้ระบายไปทางเดียวกันนะคะลูก เราไม่ระบายเลอะออกมาข้างนอกเส้นนะคะ ถ้าเลอะออกมาแล้วนะ ทำให้รูปภาพของเราเนี่ยค่ะ มันไม่สวยใช่ไหมคะ ถ้ามันเลอะออกมานะคะ รูปภาพของเรามันก็จะออกมาไม่สวย เดี๋ยวคุณครูก็จะระบาย ค่อยๆระบาย เด็กๆก็ค่อยๆระบายตามคุณครูไปเลยนะคะ ระบายตามคุณครูไปเลย ใครจะระบายแบบอื่นก็ได้นะคะ อาจจะใช้ใบสีเขียวเข้มก็ได้นะคะ คุณครูก็จะใช้สีเหลืองหน่อยนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ใบมันออก เขียวอ่อนมากๆนิดนึงนะคะ ใช้สีเหลืองกลบไปหน่อยหนึ่งค่ะ นะคะ พอเดี๋ยวเราลง เดี๋ยวใบแก่ๆ เดี๋ยวคุณครูจะใช้สีเขียวเข้มนะจ๊ะ นะคะ สีมันก็จะดูอ่อนขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งทีนี้เราจะมาระบายใบแก่กันแล้ว คุณครูก็จะใช้สีเขียวเข้มนะคะ ระบาย เด็กๆก็ระบายตามไปเลย ระบายตามไปได้เลยนะคะ ใบของกล้วยก็มีประโยชน์นะคะ เด็กๆ เราสามารถเอาใบของมันไปห่อของได้ใช่ไหมคะ สมัยครูเปิ้ลเด็กๆนะ ครูเปิ้ลมันไม่มีถุงพลาสติก ถุงพลาสติกเขายังไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่ เขาก็จะใช้ใบกล้วยเนี่ยแหละค่ะ ห่อเวลาไปซื้อกับข้าวเนี่ย ห่อเนื้อหมู ห่อผักนะคะ นี่ ใช้ใบกล้วยห่อค่ะ เห็นไหมคะ ค่อยๆระบาย เห็นไหมคะ ใบกล้วยก็จะมีทั้งสี เขียวแก่ เขียวอ่อน ใช่ไหมคะ ไปแล้ว แต่ก้านของมันนะคะก้านของมันก็จะเป็น สีเขียวอ่อนคุณครูจะใช้ก้านของมันสีเขียวอ่อนเลยนะคะ แต่ตรงส่วนใบนี้ก็จะใช้สีเขียวอ่อนกับสีเขียวแก่นะคะ เด็กๆ ตรงนี้มันจะเป็นใบแก่นะลูกคุณครูก็จะใช้สีเขียว สีเขียว สลับกับสีน้ำตาลเลยเพราะว่า ใบที่มันแก่มากๆมันจะเป็นสีน้ำตาลนะคะคุณครูก็จะใช้สีเขียวสลับกับสีน้ำตาลนะคะ มันก็จะเป็นใบแก่ จริงๆมันต้องเป็นน้ำตาลอ่อนนะลูกแต่ทีนี้คุณครูไม่มีสีน้ำตาลอ่อนเนาะ นี่ตรงนี้มันแอบอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งใบ ทีนี้เรามาดูในส่วนของต้นกล้วยกันนะคะลูกต้นกล้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูขอระบายก้านตรงนี้หน่อยค่ะ ลำต้นของมันนะคะเด็กๆก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันแต่ว่า มันจะเป็นกาบหุ้มเป็นชั้นๆอยู่ใช่ไหมคะชั้นไหนที่กาบมัน ชั้นไหนที่กาบของมันเริ่มแก่แล้วกาบของมันก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาล เดี๋ยวคุณครูก็จะระบายลำต้นของมันนะคะ เดี๋ยวอาจจะเอาสีน้ำตาลแซมๆนิดนึงนะจ๊ะลูก นะคะ คุณครูก็จะเอา สีน้ำตาลแซมๆหน่อยนึง ทีนี้เรามาถึงตัวดอกของมันนะคะตัวดอกของมัน ดอกของกล้วยนะคะเด็กๆสีอะไรคะดอกกล้วยหรือที่เราเรียกว่าปีกล้วยนะคะเด็กๆสีแดงใช่ไหมคะลูก เราก็ใช้สีแดงเลยจ้าปีกล้วยสีแดงแดงนะคะ จะคล้ายๆกับ ปีกล้วยจะคล้ายๆกับดอกบัวใช่ไหมลูก ดอกบัวคว่ำลงมาใช่ไหมคะ ตรงก้านคุณครูก็จะใช้สีเขียวเหมือนเดิมนะคะตรงนี้ใช้สีเขียว ทีนี้กล้วยเนี่ยค่ะเด็กๆกล้วยดิบมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะแต่ถ้ากล้วยสุกเนี่ยจะเป็นสีอะไรคะลูก สีเหลืองใช่ไหมคะ คุณครูก็จะระบายทั้งสองสีเลยนะคะ เอาสีเขียวก่อน คุณครูจะระบายทั้งสองสีเลยจ้าที่รัก นี่เอาสีเขียวก่อนเนาะเดี๋ยวข้างบนเราค่อยเอาสีเหลือง เหลืองมั่งเขียวมั่งปนๆกันไปนะคะปนๆกันไป นะคะมันก็จะมีทั้งกล้วยสุกแล้วก็กล้วยดิบใช่ไหมคะเด็กๆอาจจะเอาสีเหลืองทับไปหน่อยก็ได้ค่ะเพื่อว่าให้สีเขียวมันออกนวลๆนะคะพอทับสีเหลืองลงไปสีเขียวมันก็จะออกนวลๆหน่อยๆมันก็จะเป็นทั้งกล้วยสุกกล้วยดิบใช่ไหมคะเห็นไหมคะต้นกล้วยของเราแค่นี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะทีนี้ค่ะเด็กๆข้างล่างมันยังไม่หมดเห็นไหมคะเด็กๆตรงนี้เลยจ้าก้อนหินคุณครูจะใช้สีน้ำตาล ระบายค่ะ ใช้สีน้ำตาลระบายเห็นไหมคะเด็กๆ ระบายก้อนหินนะคะแล้วก็ข้างๆก้อนหินมันจะมีอะไรคะต้นหญ้าใช่ไหมคะต้นหญ้าก็เราก็ระบายไปด้วยนะคะหญ้าก็จะมีสีเขียว กล้วยน้ำว้าเอ้ยนี่เห็นไหมคะแค่นี้เองง่ายๆเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูขอตรงนี้นิดนึง เพิ่มความเข้มให้มันหน่อยหนึ่งค่ะ นี่เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหม เราก็จะได้กล้วยน้ำว้าของเรา แล้วเห็นไหมคะถ้าเด็กๆระบายไม่เลอะออกนอกเส้นงานของเราก็จะออกมาเป็นไงคะสวยใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูขอใช้สีเหลืองนะคะ สร้างความนวลหน่อยสร้างความนวลให้ใบมันหน่อยนะจ๊ะ คุณครูขอใช้สีเหลืองทับนิดนึงนะคะเด็กๆระบายทับนิดนึงค่ะ นี่นะคะนี่เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะ พอเราเบาลงสีเหลืองเข้าไปมันก็จะแลดูดีแลดูสวยขึ้นใช่ไหมคะ เห็นไหมจ๊ะนี่เห็นไหมคะเด็กๆ เห็นไหมลูกเห็นไหมคะเราก็ได้ต้นกล้วยของเราแล้วสวยงามนะคะ เด็กๆก็ลองทำตามคุณครูไปนะคะลองทำตามคุณครูไปลองฝึกเอาสีเหลืองระบายทับลงไปนะคะเห็นไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะระบายสีถ้าเด็กๆตั้งใจทำแล้วเด็กๆไม่ต้องรีบนะคะค่อยๆค่อยๆระบายอย่าให้ออกนอกเส้นใช่ไหมคะไม่ให้ออกนอกเส้นสีมันจะได้ไม่เลอะออกมารูปภาพที่เราระบายก็จะสวยเห็นไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะคุณครูไปก่อนแล้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะเด็กๆ